ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ Brave Roaster
Brave Roaster ครับ
U Center สามย่าน
บรรยากาศดีมากร้านสวยเลยแวะเข้ามาก็เป็นกระจกใสๆน่านั่งมากครับ
ครับ
เป็นกาแฟสกัดเย็นค่ะ ใช้เป็นเมล็ดไทยสามตัวเย็นรวมกัน
เจ้าเลย
Brave Brave Roaster สามย่าน กินแล้วต้องทำหน้า Brave Brave
เป็นไงวะทำหน้าไปเจอ
ไม่รู้ ลุงจ้อนเจอ cold drip แก้วนี้หอมอร่อยแต่ว่าอยากกินอะไรที่หวานกว่านี้อีก
เออ หันไม่เห็น
หนึ่ง
อะไรครับอ่ะขอดูเมนูหน่อยครับ
นี่ครับ น้องแอมครับ เป็นบาริสต้าที่เก่งที่สุดในจังหวัดชุมพรในขณะนี้นะฮะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
นี่นะมี pineapple syrup ส้มจี๊ดนี่คุณแม่ส่งมาให้คนอื่นส่งมาไม่รับนะ ต้องส้มจี๊ดแล้วก็เอ้าน้องแอมแล้วลาเวนเดอร์นี่ยังไงครับเนี่ย
ลาเวนเดอร์
มันเป็นแค่
น้ำหอม
ไม่ค่ะ เป็นลาเวนเดอร์อบแห้งที่เราทำเป็นไซรัปนี่แหละค่ะ
มีโซดาด้วย เดี๋ยวลุงจ้อนต้องทดลอง
คิดว่าลุงจ้อนต้องชอบอันนี้มากกว่า
ครับ ในแก๊ง Brave ด้วยกันน่ะเขาได้รางวัลมา
แล้วเจ้าตัวอยู่ตรงนี้
ครับ
เราก็เลยจะต้องลองครับ
งงงงไหมว่าต้องไม่ต้องชื่อชุมพร สปริง เพราะว่าคนคิดสูตรอะมาจากจังหวัดชุมพรเป็นไงล่ะ สร้างสรรค์ไหมล่ะ ต้าแล้วมันชื่อชุมพร สปริงอ่ะบ้านน้องเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ คือหนูนำเสนอ
น้องเป็นคนคิดน้องแอน
เป็นเมนูที่บาริสต้าทั้งสี่สาขามาแข่งรวมกัน แล้วก็จะเลือกผู้ชนะในขายในสองเดือนนั้นค่ะ
อ๋อ
คือตัว seasonal เนี่ยจะขายเมนูที่ที่ได้ค่ะ ก็จะขายแค่สองเดือน ส้มจี๊ดก็คือให้แม่ส่งมาจากที่บ้านเลย เป็นผลไม้ที่ที่ใต้ค่ะ มันมีตลอด มันคือใช้แทนมะนาวค่ะ
อ่าฮะ
มันมีเอกลักษณ์คือมันเปรี้ยวมากแล้วก็มีหอมส้มค่ะ
เดี๋ยวมาดูเฮ้ยเฮ้ยเสิร์ฟแล้ว
อ่ามาแล้ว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 
คือชั้นด้านล่างค่ะ เราเอาสับปะรดจริงๆเนี่ยแหละค่ะ เป็นสายพันธุ์จากภาคใต้เนี่ยค่ะ มาทำเป็นไซรัปแล้วก็ส่วนเอ่อที่ผสมด้วยตัวสีอันเนี้ยค่ะชั้นล่างจะเป็นน้ำส้มจี๊ดค่ะ
อืม
เราจะผสมกับน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ
ครับ
ส่วนตัวชั้นตรงกลางค่ะจะเป็นโซดาแล้วก็เป็นไซรัปที่ทำมาจากลาเวนเดอร์อบแห้งค่ะ ส่วนตัวข้างบนสุดจะเป็น cold brew concentrate ค่ะ ที่เป็นเอ่อของทางร้าน แล้วก็เราจะตกแต่งด้วยสับปะรดค่ะ เป็นสับปะรด dehydrate คือเราอบเองหั่นเองทำทุกเองทุกอย่างค่ะ
อ๋อ กินได้จริง
เรา ทานได้ค่ะ มันมันเป็นการเหมือนแบบนำเสนอว่า เอ่อตอนนี้คืออยู่ในช่วงฤดูใบไม้ที่แบบผลิบานแล้วค่ะ
ๆครับ เหมาะช่วง
วิธี
อ๋อสปริง
summer มาก
ใช่
สปริงแม่งสปริงไงฤดูใบไม้ผลิคือ
อืม อ๋อ อ๋
ใช่ค่ะสปริงก็คือฤดู
สปริง
อ
ใบไม้ผลิค่ะ
อ่า
ก็คือเอาผลไม้กับตัวดอกไม้มาผสมรวมกันค่ะ
ครับ
ครับ
ในการนำเสนอแบบในช่วงฤดูสปริงค่ะ
โอเค
แล้วก็วิธีทานค่ะ คนรวมกัน
อย่าเพิ่งคนนะครับลุงจ้อน
แล้วก็ ให้ดันตัวสับปะรดอบแห้งลงไปด้านล่างค่ะเพื่อเพิ่มความกรอบของเขา
เหม่อมองสายลมแสงแดดเนี่ย
ไม่ต้องครับอ่ะ
ชุมพร สปริง brave สามย่าน เปรี้ยว มันเหมือนน้ำตาลโตนดว่ะแง่เลยผมเจอไซรัปของลาเวนเดอร์ไปหอมมาก แล้วกลิ่นมันมันนวลนวลละมุนละมุนนะ
ใช่
อ่าดีครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คือตัว seasonal ไม่ได้ออกแบบมาแบบเน้นกาแฟค่ะ
อืม
เน้นแค่ทานสนุกสนานมากกว่า
หอมหอมละมุนละมุนนวลนวล กลิ่นกาแฟนิดเดียวผมว่าส้มจี๊ดนี่จี๊ดจริงเปรี้ยวจี๊ดเมื่อกี้
เออใช่ค่ะ
ใช้ได้อย่าเชื่อว่าร้านกาแฟสวยๆแบบ เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่หน้าหอพักนิสิตจุฬา มีทีเด็ดอ่ะอร่อย โดยเฉพาะสายกาแฟ drip นะมาได้เลย แล้วก็วันนี้ดีใจมาก ลุงจ้อนคนชอบของหวานได้เจอชุมพร สปริง ลองแวะมาดูผมว่าเขาอาจจะมีให้กินช่วงสั้นๆนะเป็นไปได้ ทีเด็ดทีเด็ดครับ